สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ผมแม่แม่ FC นะครับ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ ผมก็กราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้เป็นวันที่ 2 นะครับ โอ้ น้ำไหลออกเต็มเลยนะครับนี่ เอา เอา จะไปไหนนี่ เอา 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 ดู ดู ดูเด็กดื้อครับ ลีลาครับ เด็กลีลาเนี่ย เอา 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 ดู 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 ทำอะไร ทำอะไร เอา เอา คนหนูทำอะไรครับ เอา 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 ทำอะไรนี่ โอ้โห เอา ไปแล้ว ไปไหนไม่รู้ เข้าป่าเข้าดงแล้ว เอา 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 ดูน้ำดิ ดูน้ำดิ ดูดิ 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 <laughs> โอ้ เออ เอา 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 ดูการทำ ดูทำเด็กอ้วนทำอะไรครับ ดูครับ แม่แม่ FC ดูเด็กอ้วนทำอะไรครับนี่ ดู ดู ดูการเล่นของเขานี่ แปลกนะครับนี่ <laughs> โอ้ย ดูดำหมดแล้วน้ำนี่ ดู ดู เด็กอ้วนเนี่ย ชอบลีลา หลายสเต็ปเหลือเกิน ดู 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 เอา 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 เออ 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 เอา อีหยังคือเป็นจังซี่ เอา เอา
ไอ้นี่อ่ะมัดเลิศนะวันอาทิตย์นะ
เอา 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 เอาที่สบายใจ นานๆ ในลงครั้งหนึ่ง เอา เอาเลย เออ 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 อย่าคิดว่าแน่ เฮ้ย ดำ ของคิด ของคิดบ่ เอา เอาที่สบายใจเลยครับ คุณหนู <coughs> อ้าว เหนื่อยแล้วก็แช่หน่อยครับ อ่ะ วิ่งเหนื่อยแล้วก็แช่หน่อย แช่ยังไม่ถึงนาทีจะไปอีกแล้ว แช่ยังไม่ถึง 1 นาทีก็จะไปอีกแล้ว แช่ยังไม่ถึง 1 นาทีก็จะไปอีกแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว หาอะไรกิน เอาเลย ปันฝันบอกว่าหิว เอา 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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ ขึ้นภูเขาแล้ว เอา เอา ขึ้นภูเขาแล้วครับ เอา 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 ลอยจ้าชิมโยมเมื่อกี้ ขึ้นแล้วครับ เอา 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 อย่าคิดเอาเด้อ <laughs> นอนคิดได้กี่เว้ย <laughs> อันหนึ่งบิ๊ก นางกี่แชะ เออ เออ ออนไปคิดนอนกี่ เอาแล้วครับ เอา ขึ้นอะไรนี่ ขึ้นอะไรนี่ จะทำอะไรนี่ ถอยมา ยิงมา ถอย ถอย ถอยมา ถอยไป ถอย ไป ดูต้นไม้ใหญ่ ดูต้นไม้ใหญ่เลยครับ เอานิ่ง เอา ตาม <laughs> เอา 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 เอา
กระโดดเอ
เอา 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 กินหญ้าก่อน กินหญ้าก่อน เอา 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 ไปไหนครับ จะไปไหนครับ เดินมั่วทั่วเลย ไม่ได้เดินครับ วิ่งเอาครับ ไม่ได้เดินครับ วิ่งเอา ดู ดู ดูครับ ดูครับ เด็กดื้อทำอะไรครับ ดู ดู ดูเด็กอ้วนทำ ดูเด็กอ้วนครับ นี่เด็กอ้วนนะครับ ชุบแป้งแล้วก็จะขึ้นอ่างนะครับ นี่ โอ้ ทำอะไรนี่ <laughs> เอา เอา เด็กอ้วนทำอะไรครับ เอา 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 เอาเลยครับ เอาเลยครับ เอาครับ เอาครับ เอาเลยครับ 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 จะไปไหนครับ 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 ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วครับ เข้าป่าเข้าดงอีกแล้ว เอา เอา กินอะไรครับ จะกินไม้ไผ่ อ้าว กินไม้ไผ่ อ่ะ จัดไป โอ้ กินไม้ไผ่ครับนี่ อ่ะ อ่ะ เอา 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 จะกินเหมือนแม่เขานะครับ กินต้นข่อย เออ นี่ต้นข่อยลูก เอาเลยเลย กิน กินเลยครับ กินเลยครับ นั่นแหละ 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 กินเลย <coughs> เอา กินต้นข่อยเหมือนแม่ เอา อร่อยไหมครับ กินไม้ไผ่ <coughs> ก็กินไม้ไผ่เหมือนแม่นะครับผม เนี่ย จะไปไหนอีก วิ่งไปแล้วก็วิ่งมา วิ่งมาแล้วก็วิ่งไป โอ้ ไปละ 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 ไปละ
ใครดูพี่ไข่อ่อนเออพี่ไข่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 เอาล้างตัวหน่อยค่ะ ล้างตัวให้คนสวยหน่อยค่ะ เอาคนสวยเอาคนสวยก็น่าว่าคนสวยไม่เอาเนยสองสามเอามาเอาเอาหัวร้อนตีเออไหมตีอันดับห้องก่อนก็ได้เบิกนะทีเอามาเอามาเอา เอามาเอาอันไหนของฉันของฉันของฉันเอามาเอาตัวนะเอาตัวนะเอามาเอาก็ได้ที่ไม่กี่เด้อไม่เดียวกันเด้อนะเปิดอึมเด้อไม่เดียวกันเด้อ ไม่เดียวกันเลยมือได้ไม่ดอกคนไอ้มือได้ เออรู้คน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 ไอ้งานนะไอ้งานนะไอ้งานเออมา
ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
กันงานแล้ว
กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปันฝันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผม สวัสดีครับ